ฉันไม่จำเป็น ต้องมีเด็กนี่อีก
แบบนั้นจะดีเหรอ
ว่าไงนะ
นายน่ะก็แค่กำลังวิ่งหนีจากโชคชะตานั่นแหละ
ยังแกจะไม่เข้าใจอะไร
ถ้าสายลมแห่งความโกรธของนายยังไม่สงบลง จงพิสูจน์ให้ฉันเห็น ด้วยแวนการ์ดไฟสิ
คฤหาสน์นี้มันเป็นยังไง มีกฎว่าต้องเล่นแวนการ์ดแทนคำทักทายหรือยังไงอ่ะ
ไว้สอนให้เด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนั่นรู้จักความน่ากลัวของพวกเรากันเถอะ แค่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เหรอ delete ทิ้งไปได้เลยยิ่งดี
งั้นเหรอยอมรับคำท้าสินะ มาเริ่มกันเถอะ Stand up
Stand up the
my Vanguard
Vanguard
วันนี้พวกเรา ยังคงใช้ชีวิตเหมือนที่ผ่านมา โดยที่ลืมเลือนสิ่งสำคัญ ชะตาที่เคยถูกตัดไปจะสามารถกลับมาเชื่อมกันได้อีกไหม
Dimension แปด The Last Delete End
ทำไปสอง damage แล้วจบ turn เหรอ
ถ้าเลออนมี damage เดียว ก็ต้องแบบนี้แหละเนอะ
Ride Swift Deleter เกียรี่ออกมา เฮลิงดีลิเตอร์อันบา เมื่อ call อันบา superior call เฮลิงดีลิเตอร์เอนโรจาก drop zone จากนั้น คอนฟอร์เมนดีลิเตอร์ไกอัน
ฉันขอดูพลังของดีลิเตอร์อะไรนั่นหน่อยสิ
จัดการเลยอันบา คราวนี้เป็นตาของฉันละ
หาโลมา
Drive check heal trigger
ขอบใจมากนะ
ไม่มีปัญหา
ไกอันเอโรจัดการต่อ
อ้า มาแล้ว อ๋อ
จบ turn
ว่าไงนะ
เหมือนต่อสู้กับคุณซูเลยอะ
ยังไงก็ไม่ยอมใช้ skill สินะ
ถ้าการโจมตีของเอลโรฮิต จะ vanish delete rear guard อีกฝ่ายได้ใบหนึ่งแท้ๆ
หมายความว่ายังไงกัน
เข้า turn ของแกแล้ว
ทำไมถึงไม่ใช้พลังของดีลิเตอร์ออกมาล่ะ
มันเป็นเรื่องของฉัน แล้วฉันก็จะไม่ได้รับพลัง ของดีลิเตอร์มาด้วยความเต็มใจ
กำลังหนี จากชะตาของตัวเองจริงๆด้วยสินะ
เจ้าหนีจากข้าไม่พ้นหรอกเพราะว่าพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน
หุบปาก ไม่มีใครหนีจากอะไรทั้งนั้น
ถ้างั้นแล้วทำไมถึงไม่ยอมใช้พลังของดีลิเตอร์ล่ะ
ตื้อเก่งซะจริงๆนะ ฟังนะ ฉันไม่ได้ต่อสู้กับแกเพราะอยากสู้เลย
นี่นายพูดจาเสียมารยาทกับท่านเลออนได้ยังไง
เยเย็นไว้จิเลียน
เออ
ไอ้เปียกนี่ต่างหากนะที่เสียมารยาทอ่ะ นอกจากจะมาบังคับให้คนอื่นสู้ ยังมาออกคำสั่งไม่หยุด คิดว่าตัวเองเป็นใคร
อย่าทำให้ฉันผิดหวังก็แล้วกันล่ะ
มันผิดที่แก ดันหวังเยอะเองต่างหาก รีบๆสู้ให้จบไป แล้วบอกลาเด็กต้องสาบนี่
กำลังหนี จากชะตาของตัวเองจริงๆด้วยสินะ เริ่มเลยนะ มังกรยักษ์ที่หลับไหลในห้วงลึกจนลืมตาตื่น ไร มังกรพายุสีน้ำเงินเมลสตรอม Imaginary Gift Accel ทู ทหารหาญทั้งหลายถึงเวลาแล้ว
มาแล้วแนวโจมตีสี่แถว
ท่านเลโอน ลุยเลยค่ะ
ไปได้อัลกัส Judgment Maelstrom Win Ride Critical Trigger
เย้
อัลกัสโจมตีอีกรอบ
ถ้าโจมตีสำเร็จ เมลสตอมจะได้ stand
เช่ ป้องกันด้วยเลดี้ฮิลเลอร์ ไฮเอโล intercept
ป้องกันได้จริงๆด้วย ถ้าแบบนี้ล่ะเป็นไง Coral Assault โจมตี vanguard
ป้องกัน
ไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆสินะ Coral Assault อีกใบโจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน Damage check
อ้าว turn ของนายแล้ว
Stand and draw
เขินสุดๆเลย รอเจอข้าในสถานการณ์แบบนี้ นี่เจ้ารักข้าถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็บอกแล้วไง ว่าชาตินี้ทั้งชาติก็จะไม่ใช้แกอีก
แปลว่าจะยอมแพ้งั้นเหรอ
ไร Docking Deleter เรออน Imaginary Gift Force One พวกแกก็ออกมาด้วย
คราวนี้ขอดูพลังของดีลิเตอร์ให้เต็มตาหน่อยเถอะ
อย่าให้เจ้าเปียกนั่นต้องผิดหวังสิ ให้มันได้เห็นพลังของข้าไม่สิ พลังของพวกเราหน่อย
ไม่จริงนะเธอนี้ก็จะไม่ใช้อย่างนั้นเหรอ
หนวกหูจริง ถ้าอยากเห็นนะก็เชิญดู นี่คือการ delete แหกตาแล้วดูให้ชัดๆนี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เลออน ละครลิงนี่จบแล้ว ไม่ละโนม มันยังไม่จบหรอก สายลมของเขาเนี่ยยังคงพัดอยู่ แล้วเจ้าตัวก็พูดเองด้วย
ถ้าอยากจะเห็นนะก็เชิญดูซะ นี่คือการ delete
ยอมให้จบจนกว่าจะได้เห็นการ delete ไม่ไหวจริงๆเหรอเนี่ย
แฮมบา โจมตีคอลันแอสเซล
ให้อังกอส intercept
รับนี่ไป heal trigger ส่งพลังให้เอโร
และเมื่อเกรออนโจมตี hit vanguard แล้ว
สามารถ bind rear guard ได้หนึ่งใบ
อ๋อ
คราวนี้ขอดูจริงๆสักที
ให้แก่อันบูส เอโรโจมตีแวนการ์ด
ป้องกันด้วย Battleship Intelligence สองใบ
จบ turn แล้ว
เข้า turn ฉันด้วย สี่ต่อสาม damage ดูเหมือนร่างกายของนายจะปฏิเสธการใช้พลังของดีลิเตอร์ จนออกอาการเลยสินะ น่าเสียดายอยู่นะแต่จะส่งให้ไปสบายเองถือว่าฉันเมตตาแล้วกัน
เลิกพลามได้แล้วรีบรีบบุกมาสักที
นี่นายท่านเลออนอุตส่าห์เมตตา
เออ จิลเลียนเดี๋ยวก็โดนจ้องอีกหรอก
เออช่างเถอะน่าชาลีนเออ
โอ้
ไร มังกรพายุสีน้ำเงินขั้นสูงสุดกอรี่เมลสตอม พวกเราคือความยุติธรรม ผู้สร้างแห่งกฎระเบียบ ผู้พิทักษ์แห่งปัญญาและผู้ลงทัณฑ์คนเขลา Imaginary Gift Accel ทู ออกมาเทียวไนทีโอ
แนวโจมตีห้าแถวเหรอ
มีหนำซ้ำด้วย skill ของกอรี่เมลสตอม อิโบกินั้นสามารถ call เพื่อป้องกันได้แค่ครั้งละใบ จะ intercept ก็ทำไม่ได้ด้วย
ทีนี้ก็ลงนรกไปซะ
ลงนรกเลยเหรอ
เอามาจบเรื่องนี้กันเถอะ
กาตาริโอ
Terminal Maelstrom Twin Drive First check Critical Trigger ส่ง critical ให้กอรี่เมลสตอม ส่วนพลังให้ทีโอ Second check
ยา damage check First check Second check Draw trigger
ห้า damage แล้ว
ท่านเลออนปิดเกมเลยค่ะ
ทีโอโจมตี
ตอนนี้ทีโอพลัง สามหมื่นสามพัน แถมใช้ guardian ได้แค่ใบเดียว
ป้องกันด้วย Asteroid Wolf
อ๋อ
มันยังไม่จบหรอกนะ
คราวนี้พลังสามหมื่นเก้าพัน
เลดี้ฮีเลอร์
คราวนี้แหละ
คอสโมริส
อะไรกันไม่จริงนะ
ป้องกันการโจมตีห้าครั้งได้หมดเลยเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
deck ของนายเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ เหมือนกับพวก unit คอยดันแผ่นหลังทำให้เต็มที่เพื่อให้นายชนะ
ว่าไงนะ
อ๋อ
เหมือน เคยได้ยินประโยคนั้นมาก่อนนะ
แต่ผมสัมผัสได้ ว่าเด็ก ว่า unit คอยดันแผ่นหลังของผมอยู่เสมอ
นี่แปลว่าเรา กับเจ้าพวกนั้น พวกแก ที่นี่คือดาวเครงั้นเหรอ
ดีลิเตอร์ที่เธอใช้อยู่คือทัพหน้าของดาวพเนจรบลัน
ทำไมพวกแกที่ไม่ใช่ unit ของเคร ถึงได้ งี้เอง ตอนนั้นพวกแกกลายเป็นส่วนหนึ่งของเคร อะ แล้วตอนนั้นมันคือตอนไหนอะ
เอ๊ะ
อ๋อ
เหมือนจะนึกออกนิดหน่อยแล้วนะ เป็นอะไรไปล่ะเนี่ย
เปล่า ไม่มีอะไร แผ่นหลังของเรา มีเจ้าพวกนี้ คอยดันให้อยู่ล่ะ ถึง turn ฉันแล้วสินะ
เออ เออ
งั้นเราเองก็ Ride the Vanguard ร่างอวตารของฉันเววิ่งดีลิเตอร์เกรโด Imaginary Gift Frost One skill ของเกรดอนทำงาน Vanish Delete
ทีโอ
ถ้าไม่ได้เห็นการ delete จะไม่ยอมให้จบ อย่างนั้นสินะ งั้นก็ดูซะ Docking Release
กอรี่แมลสตอม
ตอนนี้เป็นห่วงตัวเองเถอะนะ
รบกวนหน่อยนะทุกคน
รวมแล้ว shield เท่าไหร่
สามหมื่นห้าพัน
ส่วนพลังของเกรดอร์
สามหมื่นสามพัน
ถ้าเจอ critical แม้แต่ใบเดียว
ท่านเลออน ก็จะแพ้
Twin Drive First check Second check Critical Trigger Delete End
จิลเลียน
ชาลีน
นี่หรือว่าเขาโดนฉัน delete
ตอนนี้ได้เห็นเต็มตาแล้วล่ะ พลังของดีลิเตอร์น่ะ
นี่แก ยังสนใจแวนการ์ดอยู่ใช่ไหม
ฮะ ไม่ต้องเป็นห่วง การเชื่อมโยงกับดาวบรันถูกตัดออกไปแล้วล่ะ ดีลิเตอร์เลยไม่ได้มีพลังแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะ
อย่างนั้นเหรอ
นี่คือใจจริงของนายงั้นสินะ การต่อสู้จะเผยให้เห็นทุกอย่างของคนคนนั้นน่ะ นายหวังพึ่งแวนการ์ดอยู่สินะใช่ไหม <laughs> นั่นสิ ก็รักแวนการ์ดนี่นา
ใครรักไม่ทราบ
คุณอิวุกิหวังพึ่งแวนการ์ดขนาดนั้นเลย แปลว่าคุณรักแวนการ์ด มากจริงๆ
เรากับเอนโดไอจิเคยสู้กันที่นี่
ตอนนี้สงบลงแล้วนะ สายลมคลั่งนะ เข้าไปนั่งคุยข้างในกันดีกว่านะ ซุยโกะเตรียมชาให้แขกด้วยล่ะ
ค่ะนายท่าน
คืนนี้คงได้หลับ แบบเต็มตาสักที งั้นฉันไปก่อนนะ
เออคือว่า
มีอะไรเหรออุชิมารุ
คุณลืมเด็กนะคะ
อ๋อ
หืม
อ๋อ
ทำแบบนี้เพื่อที่จะล้างบาปให้ตัวเองอย่างนั้นเหรอ
ไอ้เรื่องพันนั้น เออ เออ การ์ดใบนี้
นีออนเมสไซยา
นีออนเมสไซยา อ่ะ นี่พวกแก ไปไหนน่ะ กำลังบอกให้ฉันใช้การ์ดเนี่ยเหรอ นายนี่มันนีออนเมสไซยาตัวจริง
อะไรเหรอนีออนแมสไซยานั่นน่ะ
ก็แค่ผู้กอบกู้โลกนั่นแหละ
เอาการ์ดนี้ไปใช้ซะสิ เพื่อเส้นทางที่เธอควรเดินต่อจากนี้ไป
ก็ยังจะสั่งอีกนะ ถ้างั้น จะเป็นให้ดู ผู้กอบกู้โลกอะไรนั่น
ช่วงแนะนำการ์ดภายใน สามสิบ วินาที การ์ดที่จะแนะนำวันนี้คือไพ่ตายใหม่ของเลออนคุง มังกรพายุสีน้ำเงินขั้นสูงสุด กอรี่เมลสตอมเมื่อใช้ skill ตลอด turn นั้น อีกฝ่ายจะ call guardian ได้แค่ครั้งละใบ intercept ก็ทำไม่ได้ทำให้โจมตีฮิตได้ง่ายมากขึ้น และถ้ามีเมลสตรอมอยู่ใน zone unit ในแถวหน้าทั้งหมดจะพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น มาทำ damage รัวๆ ด้วยแนวโจมตีที่เพิ่มขึ้นกันเถอะ เธอเองก็ ride the Vanguard ด้วยการ์ดใบนี้สิ
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
เกือบสามทุ่มแล้ว
เธอคือทัตสึนากิ
เลกะ
ไม่เห็นพกนาฬิกาเลยแล้วดูเวลาจากไหนนะ
ก็ดูจากทรงผมเด็กแว้นของอุชิมารุก็รู้แล้วล่ะ ดูตรงนี้สิชี้เดเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าแบบนี้คือเวลาเที่ยงตรง พอเป็นกลางคืนก็จะเหี่ยวแล้วล่ะท่านท่านเล็กอะใช่ผมเป็นเช่นแทนนาฬิกาเหรอคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ข้างในผมเด็กแว้นเนี่ย พอแค่นั้นเถอะค่ะท่านเล็กอะนี่ขอแบบนี้ด้วย
โอ้
หรือว่าจะใส่แบบนี้เข้าไปได้
แบบนั้นก็ได้เหรอเนี่ย
ท่านเล็กอะข้าใส่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วถ้าสระผมเมื่อไหร่นะพอได้แล้วก็